วันหนึ่งป๊ากับม้ามาบอกว่า บ้านเราติดหนี้สองล้าน คือชีวิตตอนนั้นมันช็อกมาก จากชีวิตที่เคยมีทุกอย่าง มันวูบหายไปหมด เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบ้านเราเป็นหนี้ เราเห็นภาพทุกอย่าง ค่อยๆโดนยึด ครอบครัวเราต้องทะเลาะกัน น้องชายต้องขับรถหนี เพราะว่ากลัวป๊าเอารถไปขาย เพื่อให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ ป๊าสู้ทุกทางเลยจริงๆ ไม่ว่าของที่ป๊ารักขนาดไหน สมบัติชิ้นสุดท้ายที่ป๊ามี ป๊าก็ยอมเสียสละเพื่อพวกเราได้
ธุรกิจทุกอย่างมันมีความเสี่ยงไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เราเองก็เคยเจอกับวิกฤตนั้นมาแต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อครอบครัวของเรา
ตอนนั้นเห็นป๊าม้าทำทุกอย่างเพื่อปลดหนี้ แต่กลับมามองที่ตัวเราเอง แล้วตัวเราล่ะ เราทำอะไรได้บ้าง ตอนนั้นทำทุกอย่างจริงๆนะคะ เข้างานประจำ ตกเย็นก็ไปขายเสื้อผ้า แต่ถึงจะทำงานหนักแค่ไหน มันก็ยังไม่พอ ในใจก็ยังไม่ท้อนะคะ พยายามคิดต่อไปว่ามันจะมีทางไหนที่จะทำให้เราสามารถปลดหนี้ที่บ้านได้ ในใจคิด มันต้องมีสิ มันต้องมี วันหนึ่งนะคะ ตัวเองมีโอกาสได้เจอธุรกิจนูสกินนะคะ ตอนนั้นตัวเองรู้สึกว่านูสกินเป็นโอกาสเดียวนะคะ ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แล้วก็ครอบครัวได้นะ วันนั้นวันที่ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็ทุ่มเทค่ะ ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต่อเนื่อง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจนี้ก็คือ คุณต้องอยู่ให้นานพอนะคะ แล้วก็อย่าเลิกนะ วันหนึ่งคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือรายได้นูสกินสามารถที่จะทำให้เอ๋เอาเงินนะคะก้อนแรกนะที่สามารถไปปลดหนี้เอาสร้อยพระป๊านะคะออกมาจากโรงรับจำนำได้ซึ่งเอ๋รู้ว่าของชิ้นนี้มันมีค่ากับป๊ามากแค่ไหน
จำได้แม่นเลยนะวันที่เอ๋เอาสร้อยพระมาให้ใส่ซองสีแดงมา พอดีเป็นวันเกิดป้าพอดี ก็ป้าก็พูดไม่ออก ได้แต่ บอกกับลูกเอ๋ว่า เอ๋รู้ไหม เอ๋ได้ทำหน้าที่ของลูกได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
ชีวิตเราเริ่มจากติดลบนะแต่พอเรามีความเชื่อเชื่อในสิ่งที่เราทำกล้าที่จะตัดสินใจอะไรก็เป็นไปได้เสมอ ธุรกิจนูสกินสามารถทำให้เอ๋เป็นลูกที่ทำให้ป๊าม้าภาคภูมิใจนะแล้วทำให้ครอบครัวเราเป็นอิสระ
รู้สึกดีกับลูกสะใภ้คนนี้นะเออเขาเป็นเด็กดีเด็กขยัน
ผมมีความภูมิใจในในเด็กสองคนนี้อยู่แล้วนะฮะภูมิใจมาก
ทุกวันนี้รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคง แล้วก็โชคดีนะคะที่เรามีโอกาสได้แบ่งปันและได้ช่วยเหลือคนอื่นที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเราในวันนั้นช่วยเขาค่ะ เอ๋เชื่อว่าทุกคนมีพลังพลังแห่งศรัทธาพลังแห่งความดี นูสกินเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆอยากให้คุณเชื่อเชื่อว่าชีวิตของเราเปลี่ยนได้แค่เราพร้อมที่จะเปลี่ยน